สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนเนื้อหาวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 มารยาทเลอค่ากตัญญูเลิศล้ำ เรื่องมารยาทไทยนะครับ เกี่ยวกับการกล่าวต้อนรับนะครับ ครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนนะครับ นักเรียนมาดูคำกรก่อนนะครับคำโบราณกล่าวขานถึงการพูด ข้อพิสูจน์วาจาหน้าพิสมัย ให้เรียงร้อยถ้อยคำนุ่มละไม ชื่นฉ่ำใจผู้ฟังฝังวิญญา กล่าวต้อนรับขับขานสนอหู ย้ำให้ผู้มาเยือนสุขหรรษา ทั้งคนพูดคนฟังชุ่มฉ่ำอุรา อยากกลับมาเยี่ยมเยือนเตือนกมล เป็นคำประพันธ์นะครับกรประพันธ์ของพรเทวีเทียมอุทัยนะครับ ครับจากบทกลอนเกี่ยวกับมารยาทของการพูดนะครับ ให้พูดด้วยคำว่าด้วยคำที่นุ่มนวลไพเราะเสนาะหูต่อผู้มาเยี่ยมเยือนนะครับ ฟังแล้วก็อยากกลับมาเยี่ยมเยือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ลำดับต่อไปจะเป็นตัวแทนนักเรียนกล่าวต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ เป็นภาษาไทยโดยนางสาวจันทราทิพย์ดัดถุยาวัฒน์เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ภาษาถิ่นไทยเลย โดยนางสาววราพรทองแบก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เรียนท่านประธานในพิธี คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ ดิฉัน นางสาวจันทราทิพย์ดัดผูยาวัฒน์เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนภูหลวงวิทยา ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในโอกาสที่ท่านได้มาเยี่ยมชม และให้ความรู้กับสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนภูหลวงวิทยา เพื่อเตรียมความพร้อม ด้านการจัดการ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมการเกษตร ส่งเสริมทักษะอาชีพ ส่งเสริมสุนทรียะทางด้านศิลปะ ดนตรี วัฒนธรรม กีฬา และส่งเสริมความรู้ การจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในวันนี้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ท่านคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่า มาเยี่ยมชม ให้กำลังใจ ดิฉันในนามตัวแทนของคณะครู นักเรียน โรงเรียนภูหลวงวิทยา ยินดีต้อนรับทุกท่าน และขอน้อมรับข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะจากทุกท่าน ด้วยความยินดีและเต็มใจยิ่ง
เรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาววรพรทองแบบ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนภูหลวงวิทยา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษา รวมทั้งมีโอกาสต้อนรับท่านผู้มีเกียรติที่มาในมื้อนี้ ในโอกาสที่ท่านได้มาเยี่ยมชมและให้ความรู้กับสถานศึกษาพอเพียงโรงเรียนภูหลวงวิทยาในมื้อนี้ เพื่อเตรียมความพร้อมทางด้านการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมการเกษตร ส่งเสริมทักษะอาชีพ และส่งเสริมสุนทรีทางด้านศิลปะ ดนตรี การกีฬา และส่งเสริมความรู้จัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในมื้อนี้ท่านคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียง ทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่า มาเยี่ยมชมและให้กำลังใจ ดิฉันในนามตัวแทนของคณะครูนักเรียน โรงเรียนภูหลวงวิทยา ยินดีต้อนรับทุกท่าน และขอน้อมรับข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะจากทุกท่านด้วยความยินดีและเต็มใจยิ่ง
ครับ คลิปที่คุณครูเปิดให้นักเรียนชมตัวอย่างนะครับ การกล่าว ต้อนรับนะครับ ผู้มาเยือน ต่อไปเป็นหลักเกณฑ์ในการกล่าวต้อนข้อ 1 เริ่มกล่าวแสดงความยินดีที่ได้มีโอกาสต้อนรับผู้มาเยือนนะครับ ข้อ 2 พูดเสียงดังฟังชัดเต็มเสียง วาจาสุภาพนุ่มนวล สีหน้าท่าทางแสดงความยินดีที่ได้ต้อนรับ ข้อ 3 กล่าวถึงความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะครับ และการมาเยือนถือว่าให้เกียรติเจ้าของบ้าน ข้อ 4 กล่าวถึงความเต็มใจที่ได้รับ คณะผู้มาเยือนและ เชิญพักผ่อนตามอัธยาศัย ข้อ 5 กล่าวถึงโอกาสสำคัญที่คณะผู้มาเยี่ยมเยือน ได้มาเยี่ยมและเชื้อเชิญให้มาในโอกาสต่อไป ครับจากเนื้อหานะครับ ของที่เรียนไปนะครับ พอสรุปได้ว่าการกล่าวต้อนรับ จะใช้ในกรณีที่มีบุคคลสำคัญ หรือคณะบุคคลมาประชุมหรือเยี่ยมชมโรงเรียน เพื่อแสดงความปรารถนาดี แสดงอัธยาศัยไมตรีและแสดงความยินดี ทำให้ผู้มาเยือนเกิดความรู้สึกอบอุ่นใจ ผู้กล่าวต้อนรับความเป็นผู้มีฐานะมีเกียรติเหมาะ กับผู้มาเยือน การกล่าวต้อนรับไม่สมควรพูดยาวนักนะครับ และต้องมีการเตรียมตัวล่วงหน้ามาอย่างดี รวมทั้งตั้งคอยดูแลและอำนวยความสะดวกแก่ผู้คณะผู้มาเยือนนะครับ นักเรียนเรียนเนื้อหาจบแล้วนะครับให้นักเรียนทำชุดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาเพิ่มเติม หน้าที่พลเมือง แบบฝึกหัดหน้าที่9ถึง10นะครับ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบให้นะครับ แล้วเราก็พบกันนะครับวันเปิดเทอม สวัสดีครับ